การก่อกระติบข้าว สลับทางสาน สานด้านนี้แล้วก็มาสานด้านนี้ สานไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหมดตอกที่เราเตรียมไว้ จับเข้าไป เรากดมันเข้าไปหากัน มันก็สิเข้ากัน สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้สิพามาเบิ่งการก่อกระติบข้าว การก่อกระติบข้าว ใช้ตอกแปดเส้น <coughs> ตอกแปดเส้นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มก่อที่แรกแปดเส้น สานก็แปดเส้น ยกสองเส้น ข้ามสอง ยกสอง ก็ใส่ลงไป ตามนี้ สานลายสอง ยกสองเส้น บัดนี้สิยกเส้นถัดมา บัดนี้เป็นจั่งซี้ ทีแรกยกสองเส้นขอก ยกเทื่อที่สองก็ยกสองเส้นขอกนี่ เอาเส้นหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มาจับเส้นที่สาม ยกเส้นสองกับเส้นสาม บัดนี้สิยกเส้นสามกับเส้นสี่ ก็มายกเส้นเจ็ดกับเส้นแปด ออกมามันสิเป็นลายออกมาแบบนี้ ลายเรียงกัน หวังว่าพี่น้องคือสิเข้าใจ บัดนี้เฮาสิมายกเส้นขอก เส้นขอกสุด เส้นขอกสุดนี่คือข้าม มันข้ามสองแล้ว เฮาสิมายกขึ้นเส้นหนึ่ง แล้วก็มายกทางกลางอีกสองเส้น แล้วก็มายกทางขอกนี่อีกเส้นหนึ่ง สิเป็นยกสี่เส้น จัดเข้ามา มันสิ ลายสองมันสิออกมาประมาณนี้ ลายมันสิเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ มันสิเป็นลายเสลียงไป บัดนี้เส้นต่อไปก็ เฮาสิยกสองเส้นขอกบัดนี้ แล้วก็มายกสองเส้นกลาง ข้ามสอง แล้วก็มายกสอง ต่อมาก็ เฮาก็สิมายกสองเส้นต่อมานี่ เส้น 2 เส้น 3 กับเส้น 4 3 เส้น 6 เส้น 7 มายกเส้นที่ 6 กับเส้นที่ 7 มันสิเป็นลายสอง นี่เฮาก็สิมายกเส้น 3 กับเส้น 4 แล้วก็สิมายกเส้น 7 กับเส้น 8 ข้ามเส้น 5 เส้น 6 ก็สิเป็นจั่งซี้ แล้วก็สิมายกเส้นแรกสุด เส้นที่แรก เส้นที่ 1 แล้วก็มายก 3 กับ 4 แล้วก็มายกเส้นที่ 8 คือเก่า มันสิออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากที่เฮาสานได้แปดเส้น เฮานับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดเส้น เฮาก็สิมาจัดข้างนี้ เฮาก็สิได้แปดเส้น เพราะว่าข้างนี้เฮานอนไว้ก่อน แล้วมันก็แปดเส้นคือกัน นี่คือการก่อกระติบข้าว จัดไว้ ก็สิออกมาประมาณนี้ บัดนี้เฮาสิกลับด้าน กลับด้านจั่งซี้ กลับด้าน เฮาสิสานไปทางเฉลียงจั่งซี้ สานขึ้นไปจั่งซี้ บัดนี้ เฮาสังเกตเบิ่งไม้ตอกมันขึ้นเทิง เฮาสิสาน ก่อนเฮาสิสานไป เฮาก็มาหักตอกก่อนบัดนี้ เพื่อว่าเฮาสิหักตอกให้มันคากัน สิเอาจุดกึ่งกลางไว้มุมนี้ จุดกึ่งกลางที่เฮาพับตอก เฮาพับตอกให้มันเป็นรอยพับ แต่บ่ให้หัก ให้แค่เป็นรอยพับซื่อๆ ลักษณะนี้ รอยพับ พับตอก รอยพับกึ่งกลาง เพื่อว่าเวลาสานเฮาสิได้รู้ว่าเคิ่งกลางตอกเฮามันอยู่หม่องใด ต่อมาเฮาหักไม้ตอกไว้เรียบร้อย เฮาหักตอกไว้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาสาน น้ำที่เราเตรียมไว้ เอาสำหรับไว้ เอามือจุ่ม เอามือจุ่ม มือเฮาสิบ่ได้ลื่น มันสิเหนียวดี จัดเข้าก็อยู่ดี เฮาบ่ต้องพรมน้ำ แต่ว่าเฮาเอาแค่มือจุ่ม สานเส้นแรกนี่ สานเส้นแรกก็คือ สานด้านซ้ายมือเฮาซะก่อน ด้านซ้ายมือ มันสิเป็นลายนั่นอยู่ มาสานทางขวามือ คันเฮารู้สึกว่ามือเฮามันลื่น เฮาก็เอามือไปแตะน้ำหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาจับตอก มันก็สิเหนียวติดดี บ่ค่อยแล่น วิธีสานก็คือ เอาจุดครึ่งกลาง จุดที่เฮาพับนี่ ให้มันมาอยู่มุมนี่ ให้มันมาอยู่มุมนี่ มันสิคากันพอดี จุดกึ่งกลาง เฮาก็สานเข้าไป ก็เอามาใส่มุมไว้ มันสิเข้ากันพอดี ประมาณนี้ เฮาก็สานไปเรื่อยๆ เฮาก็เฮ็ดคือกัน ทั้งสองข้าง จัดเข้า จัดเข้าให้มันเสมอกัน สานไปเรื่อยๆ สลับทางสาน สานด้านนี้แล้วก็มาสานด้านนี้ สลับกัน จัดเข้าไป สานขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง สานไปได้จักระยะแล้วเฮาสิมาถอดตัวนี้ แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็สานไปซะก่อน เอา บัดนี้พอเฮาสานมาได้ประมาณใดประมาณหนึ่งแล้วเฮาก็มาถอด เฮาก็มาถอดออก ถอดเส้นที่เฮาก่อหั่นออกข้างละแปดเส้น สี่ หก แปด ข้างนี้ก็แปดคือกัน สี่ หก แปด บัดนี้เฮา ซุมนี้เฮาอันนั้นไว้แล้ว เฮาก็แตะเอาน้ำนี่มาหยดใส่ไว้ เพื่อว่าสิบ่ให้มันคายออก เพื่อว่าสิบ่ให้มันคายออก ใส่น้ำติดไว้หน่อยหนึ่ง เฮาก็มาสานต่อไป โอ้ ตื่นแล้วตุ ไปไหม
โอ้ ตื่นค่อยก็ขายเนาะ
นั่งบนต้น สานต่อไปเรื่อยๆ
น้อย โอ้ ลูกคือเฮ็ดตาดำอยู่นี่แท้ น้อยหน้าบูดนะลูก น้อย น้อยเอ้ย น้อยเอ้ย อีน้อยปุ๊กปุ๊ก อีน้อยปุ๊กปุ๊ก ฮะ ลูกอิ่มแล้ว
ตอกเส้นน้อย ตอกเส้นน้อยมันก็นานพอ อันตอกเส้นใหญ่พอไวอยู่ แต่ว่ามันก็บ่งามปานใด ของเฮา ติบข้าวเฮามีแต่ตอกเส้นน้อย เน้นทางความสวยงาม <coughs> เฮาก็สานไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหมดตอก เฮาเตรียมไว้ ขนาดไม้ตอกเฮาก็นับเตรียมไว้ <coughs> ติบข้าวก็สิได้ขนาดที่เฮาต้องการ
บินเมือนอนบ้านมันแล้วบัดน่ะ
สานไปเรื่อยๆ พี่น้อง
โอ้ หมาตัวนี้ หมาใหญ่ โอ้ เป็นตาย้าน
เฮาก็ยกขึ้นมาสองเส้น ข้ามสองเส้น
โอ้ มันก็เห็นมันกลับบ้านไปนอน
ด้านนี้ก็คือกัน จับขึ้นมาสองเส้น มันสิข้ามสองเส้น จับขึ้นมาสี่เส้น มันสิข้ามสองเส้น วางใส่เข้าไป
ดีๆๆ ไปแล้ว
ลายสอง
มันเมือนอนเฮือนมัน
คือเก่า
มันท่ากัดคนนี่ มันน้อยอย่าออกไปกันเด้อ มันท่ากัด
สานไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหมดตอกที่เฮาเตรียมไว้ จนกว่าสิหมดตอกที่เฮาเตรียมไว้ บัดนั้นเฮาจั่งค่อยมานับเบิ่ง สานไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหมดตอก <coughs> ใกล้สิหมดแล้วล่ะ ไม้ตอกก็ได้ใกล้สิพอแล้ว คือไม้ตอกก่อนเฮาสิสาน เฮาก็นับซะก่อน เฮานับว่าเฮาสิเอากองน้อยกองใหญ่ เฮาก็นับไม้ตอก นับไม้ตอกไว้ว่าเฮาสิเอาขนาดใด <coughs> เฮาสิเอาจักคู่ เฮาเตรียมไว้เลย สมมติว่าเฮาสิเอาโต 50 คู่ เฮาก็เอาอันฝามัน 52 คู่ สำหรับฝากับโตเอาลื่นกันสองคู่ <coughs> บางคนเขาเจ้าก็เอาท่อกัน แต่ว่ามันได้บีบใส่กันเอา แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดฝา 52 เฮ็ดอันโต 50 สมมติว่าข้างนี้ 52 ข้างนี้ก็ต้อง 52 คือกัน เป็น 100 เป็น 104 เป็น 104 เป็น 104 คู่ หลังจากที่เฮาสานหมดตอกที่เฮาเอามาไว้แล้ว เฮาก็มานับหมู่เบิ่ง คันลายสองยืน เฮาสิมานับหมู่ละสองเส้น คันลายอำนี่ คันลายอำยืนนี่ เฮาสินับหมู่ละสามเส้น นับเป็นหมู่ละสามเส้น คันให้ลายอำยืน แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดลายสองยืน เฮาสินับหมู่ละสองเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 57 หมู่ 57 หมู่ <coughs> นับข้างนี้ 57 ข้างนี้ก็ต้อง 57 คือกัน แต่ว่านับข้างเดียวก็ได้ บัดนี้เฮาก็สิมาทำการจอด วิธีจอด วิธีจอดเฮาก็เอาโค้งสองทางเข้ามาหากัน แบบนี้ <coughs> โค้งสองทางเข้ามาหากัน เฮาก็มาสาน สานลายไม้ตอกให้มันเข้ากัน <coughs> เฮาก็มาไปลายไม้ตอกให้มันเข้ากัน นี่ เฮาสานให้มันได้ลายกัน บัดนี้ก็ เส้นนี้ก็ข้ามสอง ข้ามสอง ยกเส้นหนึ่ง วางเส้นหนึ่ง ยกเส้นหนึ่ง วางเส้นหนึ่ง แล้วก็ยกอีกเส้นหนึ่ง วางอีกเส้นหนึ่ง เข้ากัน มันสิเป็นลายที่เข้ากันพอดี ลายที่เนี่ยมันก็สิเข้ากันพอดี ตอนนี้เฮาก็สิมาไปกลับ ยกสอง ยกหนึ่ง วางหนึ่ง ข้ามสอง มันสิเป็นลายของมันอยู่ มันสิเข้ากันพอดี ลายของมัน ลายของมันมันสิเข้ากันพอดี เฮาก็ไปสองทางให้มันเข้ากัน เฮาก็จัดเข้าให้มันเข้าถึงกัน จัดเข้าไป กดมันให้มันเข้าไปหากัน จัดเข้าไปหากันประมาณนี้ บัดนี้มันเหลือฝ่ายนี้ ฝ่ายนี้เฮาก็สิมาสานให้มันเข้าลายกันคือกัน ลายมันก็เป็นจั่งซี้ เฮาสิมาสานให้มันเข้าลาย มันสิได้เป็นลายเดียวกัน เฮ็ดแบบเดียวกัน ยกหนึ่ง วางหนึ่ง ข้ามสอง ยกเส้นหนึ่ง วางเส้นหนึ่ง ข้ามสอง วางเส้นหนึ่ง ข้ามสอง แล้วก็ยกกลับ วางเส้นหนึ่ง ข้ามสองคือกัน ยกเส้นหนึ่ง วางลงไปเส้นหนึ่ง แต่ว่าให้ข้ามสอง มันออกมามันสิเป็นแบบนี้ ออกมามันสิเป็นแบบนี้ แบบนี้เฮาก็จัดเข้าไป จัดเข้าไป เฮากดมันเข้าไปหากัน มันก็สิเข้ากัน ส่ำนี้ มันก็สิเป็นลายเดียวกัน เวลาเฮาจัดให้มันเข้ากัน <coughs> จัดให้มันเข้ากัน ข้างนี้ก็จัดสองข้างให้มันเข้ากัน มันก็สิเป็นลายเดียวกันเบิดอัน ออกมาก็สิเป็นลายเดียวกัน อันนี้ อัน 57 คู่ ตัวนี้สิเป็นฝา 57 คู่ อันเป็นตัวก็สิ 55 คู่ต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่ง ก่อกล่องข้าว ก่อกระติบข้าว แล้วก็จอดกระติบข้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปต่อไปสิเป็นอันใดนี่ก็คอยติดตามเบิ่งเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ